อ๋อ TrueOnline ครับ เร็วแรงรู้ใจทุก gen สุดๆครับ
เน็ตทรูโดนใจแต๊ๆชอบกันยกบ้านเลยเจ้า
ใช้เน็ตบ้านทรูตลอดค่ะ Work from home ประชุมออนไลน์ work มากๆค่ะ
TrueOnline เขาล้ำคัก มี AI คอยหูใจ มันสิถึกใจวัยรุ่นหลายเด้อ
ขอบคุณลูกค้าทั่วประเทศทุกคนนะครับ ที่ช่วยโหวตให้ TrueOnline เป็นแบรนด์เน็ตบ้านยอดนิยมอันดับหนึ่งถึง 11 ปีซ้อน เราจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อมอบนวัตกรรมสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ เพราะเราเข้าใจในความต้องการของลูกค้าทุกคนครับ
TrueOnline เน็ตบ้านอัจฉริยะอันดับหนึ่งที่ใส่ใจทุกหัวใจของคนไทย เราพร้อมที่จะเชื่อมโยงเทคโนโลยี เติมเต็มชีวิตดิจิทัลของทุกคนในบ้าน และเชื่อมต่อทุกความสัมพันธ์ไว้ด้วยกัน